ข้อสอบ O-NET คณิตศาสตร์ม.6 ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าจากการสำรวจความชอบอาหารจานเดียว ได้แก่ข้าวมันไก่ข้าวหมกเนื้อ และก๋วยเตี๋ยวเรือจากคนจำนวน 80 คน พบว่าแต่ละคนเนี่ยชอบอาหารอย่างน้อย 1 อย่าง มี 12 คนที่ชอบข้าวมันไก่เพียงอย่างเดียว 13 คนชอบก๋วยเตี๋ยวเรือเพียงอย่างเดียว 14 คนชอบหมกเนื้อเพียงอย่างเดียว จำนวนคนทั้งหมดที่ชอบอาหารอย่างน้อย 2 อย่างเป็นเท่าใด ก่อนอื่นเรารู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมี 80 คน แต่ละคนชอบอาหารอย่างน้อย 1 อย่าง ประโยคนี้หมายความว่าไม่มีคนที่ไม่ชอบอาหารทั้ง 3 ชนิดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาสร้างเป็นแผนภูมิ วงกลม 3 วงกลม วงกลมแต่ละวงกลมก็คือแทนอาหารแต่ละประเภท ก็จะมีข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็ข้าวหมกเนื้อ โดยที่ ทั้งหมดเนี่ยจะมี 80 คน ตรงกลางพื้นที่ตรงนี้ก็คือตรงที่ในส่วนที่ x ตัวแปร x ตรงนี้อยู่ จะหมายความว่าเป็นจำนวนคนที่ชอบอาหารทั้ง 3 ชนิดเลย 12 คนที่ชอบข้าวมันไก่ก็จะอยู่แค่ตรงบริเวณนี้คือชอบเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้ชอบอันอื่น 13 คนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะอยู่บริเวณนี้ ส่วน 14 คนที่ชอบข้าวหมกเนื้อก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้คือไม่ชอบอะไรเลยก็คือเป็น0ไม่มี และบริเวณตรงนี้ตรงสีเหลือง A ตรงนี้ก็คือช่วงนี้เลย คือคนที่ชอบข้าวมันไก่กับก๋วยเตี๋ยวเรือ B สีเขียวตรงนี้คือคนที่ชอบข้าวมันไก่กับหมกเนื้อ ส่วน C คือพื้นที่ตรงนี้คือคนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเรือกับ ข้าวหมกเนื้อ คือชอบ2อย่าง ตรงนี้คือชอบ2อย่าง ชอบ2อย่าง ชอบ2อย่าง ส่วนตรงนี้คือชอบ3อย่างเลย คำถามเรามาดูที่คำถาม จำนวนคนทั้งหมดที่ชอบ อย่างน้อย2อย่าง คำว่าอย่างน้อย2อย่างก็คือชอบ2อย่างก็ได้ หรือชอบ3อย่างก็ได้ ก็คือจำนวนคนตรงนี้รวมกันหมดเลย คือ A บวก B บวก C คือ x นี่คือคำตอบ นี่คือสิ่งที่เขาถามว่าคนจำนวนนี้รวมกันมีกี่คน ซึ่งถ้าเกิดเราเอาทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน มันคือ 80 เอา 12 บวก 13 บวก 14 บวกเจ้า x บวกเจ้า a บวกเจ้า b บวกเจ้า c จะรวมกันเท่ากับ 80 คน สิ่งที่เราต้องการหาคือเราหาก้อนนี้ทั้งหมด ก็คือเอา x บวก a บวก b บวก c ตรงนี้รวมกันเลยมีเท่าไหร่ ก็จะเท่ากับ 80 เนี่ย ลบ 12 ลบ 13 แล้วก็ลบ 14 ออกไป ซึ่งก็คือ 41 คน ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 41 คือจำนวนคนทั้งหมดที่ชอบอาหารอย่างน้อย 2 อย่าง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ